สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee ครับผมวันนี้ร่มรื่นชื่นใจคาเฟ่นะครับนี่นะฮะร่มรื่นชื่นใจคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับเอาง่ายๆก็คือหน้าโรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับริมถนนเส้น212นะครับนครพนมบึงกาฬครับผม คาเฟ่นี้ก็เป็นคาเฟ่ที่ผมตามหามาพอสมควรนะครับเป็นคาเฟ่ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้นะครับขอแค่อย่าปล่อยให้เพ่นพ่านมากเกินไปนะครับให้อยู่ในความดูแลของเรานะครับนี่โอโถงฮะกว้างครับ จัดมุมต่างๆให้ถ่ายภาพเยอะแยะนะครับมีหลายมุมหลายรูปแบบนะครับหลายมุมมองให้ลองเข้าไปถ่ายรูปกันดูนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ผมชอบนะครับผมชอบมุมนี้ตรงที่เขามีการนำพวกแผ่น CD นะครับ CD-ROM นี่แหละฮะที่เราไม่ได้ใช้แล้วสมัยเนี้ยนะครับมันมี MP3 ใช่ไหมตัวนี้เป็น CD-ROM นะครับ CD เพลงอัลบั้มของต่างๆนี่แบบ Slot Machine นะฮะแล้วก็มี Body Slam เห็นไหมด้านหลังนะครับ มี Big Ass ด้วยนะฮะนี่แบบเก่าๆเลยนะครับนี่รายการอาหารเขาก็มีให้เลือกนะครับไปยืนที่เคาน์เตอร์แล้วก็เลือกรายการเครื่องดื่มได้เลยนะครับตามที่อยากจะสั่งนะครับ นี่เลยฮะกว้างขวางนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะสุนัขเข้าได้สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับแต่ต้องดูแลนะครับ พื้นที่ไม่ใช่แค่ในร้านนะครับด้านนอกนี่กว้างมากนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับด้านข้างของคาเฟ่นะครับอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างตัว ร้านอาหารกับร้านคาเฟ่นะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูที่ร้านอาหารนะฮะ ตรงนี้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นร้านคาเฟ่นะครับแต่จริงๆตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับ นี่น่าทานนะฮะน่าทานนะแต่วันนี้ผมไปผมยังไม่ได้ทานนะครับ นี่เลยฮะ เจ้าของร้านก็มาให้บริการด้วยนะครับให้ข้อมูลด้วย คิดว่าคงจะมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็นร้านอาหารที่ตรงนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาที่น่านั่งกินอีกที่หนึ่งเลยฮะพื้นที่กว้างขวางโอโถงฮะ นี่นะครับร้านด้านนอกนะครับตรงโซนนั่งทานอาหารนะฮะอย่างกว้างเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนนะฮะคนก็ จะไปตรงจุดที่จะเป็นร้านที่มีแอร์ซะมากกว่านะครับแต่ตรงเนี้ยตอนกลางคืนน่าจะดีมากๆเลยครับบรรยากาศดีด้วยนะครับ ร่มรื่นฮะร่มรื่นชื่นใจสมชื่อจริงๆฮะร่มรื่นแล้วก็ชื่นใจตรงที่มีอะไรให้กินนี่แหละฮะนี่นะครับที่ผมสั่งมาก็เป็นชาเขียวส้มนะครับนี่มี2 layer นะฮะข้างบนเป็นชาเขียวข้างล่างเป็นส้มนะครับผมเครื่องดื่มอร่อยครับมาลองกันได้ร่มรื่นชื่นใจตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับผม